안녕 สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ นุกก็จะพาทุกคนมารีวิวแล้วก็ unbox นะคะ Keyboard ตัวใหม่ของนุกที่อยากจะเอามาแชร์ให้ดูกันค่ะ นั่นก็คือทาดา Akko นะคะ สามศูนย์เก้าแปด บี Doll of Princess ค่ะทุกคน อันนี้นะคะในธีมสีฟ้าน่ารักมากๆนะคะ จริงๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวที่สองแล้วนะคะของแบรนด์ Akko ที่นุกเคยเอามารีวิวให้ดูกันเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราไปแกะกล่องแล้วก็รีวิวพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เอาละค่ะทุกคนอย่างแรกนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยก็ในเรื่องของตัว packaging ของเขานะคะ มาในโทนสีฟ้าชมพูนะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับ Keyboard เลยค่ะ ทางกล่องเขานะคะก็จะมีบอกเลยว่าสามารถเชื่อมต่อได้ถึง สาม วิธีนะคะ นั่นก็คือบลูทูธนะคะ Wireless สองจุดสี่ แล้วก็ ยู เอส บี ซี นั่นเองค่ะทุกคน เปิดมาอย่างแรกที่เราจะเจอเลยเนี่ยนะคะ ก็คือตัว dust cover หรือว่าฝาที่เอาไว้ครอบ Keyboard เวลาที่เราไม่ใช้เพื่อป้องกันฝุ่นเข้าค่ะทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่เป็นคอ Akko นะคะ จะรู้กันดีว่าภายในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีกล่องเล็กๆมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในนี้เนี่ยก็จะรวบรวมอุปกรณ์เสริมอื่นๆที่มีมาให้ในกล่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จ ซึ่งมาเป็นสีฟ้าสีเดียวกับ Keyboard เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ extra keycaps นะคะ ที่ให้เราเอามาใช้ตกแต่ง Keyboard ของเราได้ตามใจชอบเลยค่ะ มาพร้อมกับ keycap puller แบบนี้เลย สำหรับคู่มือนะคะก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเปิดไปเจอภาษาจีนเนี่ยเขามีภาษาอังกฤษอยู่ครึ่งหลังนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว receiver นะคะ ที่ใช้ทำการเชื่อมต่อแบบไร้สายค่ะ แล้วก็มาถึงเจ้าตัว Doll of Princess ของเราแล้วนะคะ น้องเนี่ยมาในโทนสีฟ้าขาวน่ารักมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบสีหวานๆหรือว่าโทนพาสเทลนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เก็บไว้เป็นอีกหนึ่งตัวในใจได้เลยนะคะ รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ ในส่วนของ Keycap นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีมาให้เป็น เอ เอส เอ Profile นะคะ ก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบนะคะ ก็สามารถหาซื้อ Keycap อื่นๆมาเปลี่ยนเล่นได้เลยนะคะ ในส่วนของตัว Switch เนี่ยนะคะ นุกก็เลือกมาเป็น Akko Jelly Blue ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเนี่ย ก็สามารถซื้อสวิตช์อื่นๆมาเปลี่ยนได้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเป็น Hot Swappable นะคะ ก็คือสามารถเปลี่ยนสวิตช์เองได้โดยไม่ต้องบัตรกรีเลยค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบความยุ่งยากและก็อยากจะเปลี่ยนสวิตช์เล่นบ่อยๆนะคะ มาพูดกันถึงตัว keycap กันบ้างดีกว่าค่ะ วัสดุของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น พี บี ที Dry Sub นะคะ ซึ่งก็คือ keycap ธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีเป็นพวกแบบไฟลอดอะไรพวกนั้นเนาะ ซึ่งนะคะ นุกก็จะใช้ keycap ที่เขามีมาให้สีชมพูเนี่ย มาลองแต่ง Keyboard ของนุกดูค่ะ นุกอยากให้มันมีความขี้เล่นแล้วก็มีสีสันมากขึ้นนะคะ ก็เลยจะเติมสีชมพูเข้าไปแบบนี้เลย ซึ่งถ้าใครชอบหรือว่ามีไอเดียอื่นๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอาไป mix and match เป็นสไตล์ของตัวเองได้เลยค่ะ น้องน่ารักปุ๊กปิ๊กขึ้นมาเพิ่มอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกคน สำหรับใครที่อยากหาน้องคนนี้มาลองเล่นบ้างนะคะ นุกก็ได้ทำการแปะลิงก์พิกัดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ รอบนี้เนี่ยนุกก็ได้มาจากร้าน KeyPro อีกแล้วนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราเลย ยังไงก็ลองไปเลือกดูกันได้นะคะ กลับมาที่เจ้า Keyboard ตัวเก่งของเรากันต่อค่ะ ที่ด้านหลังของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีขาที่ปรับระดับความสูงได้ถึง สาม ระดับด้วยนะคะ ในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยนะคะ เขาก็รองรับทั้ง สาม รูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเสียบสายนะคะ ใช้ตัว receiver หรือว่าจะใช้เป็น Bluetooth ก็ได้นะคะ แถมยังรองรับทั้ง Mac โอ เอส แล้วก็ Windows Layout ด้วยค่ะ สำหรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะคะ ก็ให้เรากดปุ่ม เอฟ เอ็น นะคะ ค้างไว้พร้อมกับปุ่ม W E หรือว่า R นะคะ รอจนกว่าจะเห็นไฟสีน้ำเงินกระพริบกระพริบแบบนี้นะคะ ก็แปลว่าพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟัง sound test กันดีกว่าค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีไฟให้เราลองปรับเล่นด้วยนะคะ ซึ่งจะใช้คีย์ไหนในการปรับอะไรยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนตัวนะคะนุกมองว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากๆค่ะหนึ่งเลยเพราะว่าเขามีตัว numpad นะคะที่ไม่ว่าจะใช้เล่นเกมหรือว่าทำงานเนี่ยก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนุกเองเป็นคนหนึ่งที่ใช้ทั้ง Mac แล้วก็ Windows นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถทำการสวิตช์ระหว่าง device ได้ด้วยนะคะ โดยที่ไม่ต้องคอย connect ใหม่อยู่ตลอด ซึ่งตรงนี้นุกก็มองว่ามันสะดวกสบายมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะนุกขอยกให้เจ้าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำได้ดีทั้งในแง่ของการทำงานแล้วก็เล่นเกมเลยค่ะ
ฮัลโหล เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิว Akko สามศูนย์เก้าแปด B Doll of Princess ตัวนี้นะคะ หลังจากที่ทุกคนได้ดูแล้วเนี่ย ถ้ามีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับนุกได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับตัวนุกเองนะคะที่นุกชอบในแบรนด์ Akko นะคะ อย่างหนึ่งเลยเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ราคาเนี่ยเข้าถึงง่ายนะคะ จับต้องได้แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เขามีในรูปแบบของหลากหลาย layout มากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดสิบห้า full size หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งนุกว่ามันตอบโจทย์กับการใช้งานในทุกรูปแบบเลยค่ะ ก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะหา Keyboard น่ารักน่ารักสักตัวนะคะ ติดบ้านไว้ในราคาที่จับต้องได้แล้วก็ดีไซน์น่ารักด้วยค่ะทุกคนสำหรับพิกัดนะคะ เดี๋ยวนุกจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าใครที่อยากลอง search เองนะคะ ก็สามารถ search หาร้าน KeyPro นะคะ ผ่านทาง Shopee ได้เลยนะคะ ทุกคนสาวคนไหนที่ชอบสีฟ้าสีชมพูแบบนี้นะคะ ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย